โบ๊ะจริงนะแนะนำให้แตะนิดเดียวพอโอ้ยสีใหม่คือแบบสวยมาก ถ้าพูดถึงบลัชน้ำที่ติดทนที่สุดซียกให้ Oh My Blush Dot เลยทุกคนและล่าสุดเขาออกสีพิเศษมาใหม่ ชื่อว่าสี Hints of Love นะคะ เป็นสีพิเศษ แล้วดูกล่องดิ เหมือนแบบกล่องจดหมายกล่องของขวัญอะไรเงี้ยน่ารักมาก ลองแกะกันเลยนะคะ นี่มีพับด้วย อุ้ยอันนี้เป็นพับแบบใหม่ทุกคนเป็นพับรูปหัวใจ คือก่อนหน้านี้มันจะเป็นรูปกลมๆจำได้ไหมแต่ว่าอันนี้ก็นุ่มนิ่มเหมือนเดิมนะอันนี้เป็นพับ limited ที่มีเฉพาะสีนี้เท่านั้น มาจากน้องบัตรหัวโตมาดูว่าสีนี้จะเป็นยังไง โบ๊ะ แนะนำให้แตะนิดเดียวพอค่ะ คือสีนางอ่ะชัดมากแบบมีความแบบเกลี่ยง่าย สีนี้มันจะออกแบบแดงตุ่นๆไหมแดงเลือดฝาดแดงดูแบบเขินๆอายๆอะไรอย่างเงี้ยสีนี้ดีจะบอกว่าตั้งแต่ใช้บลัชออนสูตรน้ำอ่ะของ Oh My Blush คือติดทนสุดๆ แก้มสามารถอยู่ได้ข้ามวัน finish แก้ม เฮ้ยคือสีนี้สวยมากทุกคนแดงแบบแดงผู้ดีแดงเหมาะกับทุกเทศกาล คือถ้าเป็นสีเก่าอ่ะซีจะชอบใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งกับเบอร์ศูนย์สามสีเนี้ยมันจะออกแบบชมพู ชมพูคนสวย แต่เบอร์ศูนย์สามอาจจะเป็นสีแบบคุณหนูดูแพงป้ายยาเลยบลัชรุ่นนี้ติดทนมากสองสีนี้คือต้องมีบวกกับสีใหม่นะคะ ที่ต้องมีเหมือนกัน ไม่เคยมียังไม่เคยตามนะคะ ไปซื้อเถอะบอกเลยว่ารุ่นเนี้ยคือดีจริงๆทุกคน คุณภาพเกินราคามากเป็นของแบรนด์ไทยนะ แนะนำให้อุดหนุนของแท้นะจ๊ะ เดี๋ยวซีปักตะกร้าไว้ให้ Oh My Blush Dot แนะนำเลยสีใหม่แล้วก็สีที่ซีแนะนำคือศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองนะคะ อยากให้ลองไปตามแกไม่ผิดหวังจริง